เช้านี้ขอทุกท่านมีความสุขมีความเจริญตั้งใจรับพรนะโยมขอพรนี้จงเป็นพรที่ดีแก่ทุกท่าน ให้สุขสันต์สุขศรีสโมสร ให้เจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้านิรันดร ขอให้คลาดแคล้วจากผองภัยทั้งหลายทั้งปวง ขอโรคภัยโควิดอย่าพิชิตทุกท่าน ขอชีวิตของเราทุกท่านจงเป็นสุขสมสมัย ให้เจริญในธรรมะของพุทธองค์ตลอดไป ทำอะไรก็ขอให้มีกินมีใช้ถ้าจะไม่รวยอย่าให้อดเลยนะโยม ให้เจริญในทางธรรมให้นานเถิด ให้เป็นเลิศในความดีสโมสร ให้เจริญเจริญทุกท่านนิรันดร ขอแคล้วคลาดจากโควิดด้วยกันทุกท่านเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ขอโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนตรภวตุสัพพมังครังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ทุกท่านทุกเมื่อเทอญ ขอเจริญเจริญนะโยมนะผู้เฒ่าผู้แก่ในวัยทำงานด้วยเด็กเล็กเด็กน้อยด้วย มีมิ่งมีขวัญขวัญเอ๋ยขวัญมานะขอให้มีมิ่งมีขวัญ เจริญเจริญในธรรมตลอดไป เช้านี้ขอความเป็นมิ่งมงคลจงบังเกิดมีกับทุกท่านด้วยการประพฤติดี ในคำสอนพระพุทธเจ้าตลอดไปสาธุ